ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมาณ วันนี้ภารกิจตอนเช้า ก็มีหลายเรื่องราวทีเดียว แต่เนื่องจากผู้พูดเองก็มีการนัดหมายกันว่าจะไป อนุโมทนาการอุปสมบทยามเช้า ก็ไปตามที่ ได้มีการพูดจากัน ก็ได้พบปะนะหมู่ กัลยาณมิตรกันเนี่ยนะครับก็หลายท่านทีเดียว เนื่องจากกาลเวลาช่างรวดเร็วแล้วก็ ทำให้เราได้เห็นว่าความเจริญแล้วก็ความเปลี่ยนแปลง ลูกบ้างหลานบ้างแล้วก็มวลมนุษย์ทั้งหลายที่ พบปะกันแต่อดีตสู่ปัจจุบัน สิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้พูดได้มองว่าการที่ผู้พูดเอง ก็มีโอกาสได้ไปร่วมงานตามลำพังเพราะเนื่องจาก ฝ่ายครอบครัวก็ได้มีโอกาสไป เยี่ยมเยียนนัดหมายกันไว้ เป็นหลายเดือนมาแล้วก็ต้องเดินทางไปสู่ ต่างจังหวัดกัน ซึ่งผู้พูดเองก็ต้องไปตามลำพัง เพราะเนื่องจากการที่เราใช้ชีวิตตามลำพังบ่อยครั้ง เราก็จะน้อมชีวิต ที่ได้เกิดมาวนเวียนสู่หน้าที่ แล้วก็สู่หนทางที่จะต้องใช้ชีวิตจริงๆในบั้นปลายชีวิต ถ้าเราไม่ได้มีโอกาสตะเตรียมชีวิตของตัวเรา เรื่องการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเรื่องการที่มา เกิดนั้นก็มาตามลำพัง เมื่อเกิดมาแล้วตามลำพังก็ใช้ชีวิต นอบน้อมต่อบิดามารดาแล้วก็สังคมในการที่พวกเราจะใช้ชีวิต นะสืบทอดการเป็นรุ่นๆไป เมื่อเราน้อมพิจารณาเหตุวันนี้ ก็ทำให้รู้ทำให้มีโอกาสได้พูดได้จากันระหว่างน้องๆน้องก็มีโอกาสได้มาพบปะพูดคุยกันด้วยขณะที่ นาคก็เวียนรอบโบสถ์ไป แล้วก็มีเรื่องราวพูดจากันนะรับทราบรับรู้ ในพฤติกรรมของการกระทำและการใช้ชีวิต ด้วยการเสียสละน้องสมศักดิ์เนี่ยนะ ก็ได้ฟังแล้วก็ได้รับรู้นะครับว่าพฤติกรรมของ ท่านสมศักดิ์ท่านนี้ก็มีโอกาส รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นจริงภายในใจ เพราะว่าเนื่องเหตุจากว่าถ้าเรา มองเห็นแต่รูปภายนอกเห็นแต่การประกอบการงาน แล้วการใช้ชีวิตนั้น จะวัดค่าภายในจิตในใจนั้นไม่ได้เลย เราควรที่จะ แต่ละบุคคลนั้นก็ต้องสะสางของตัวเราเอง ซึ่งบางครั้งก็ไม่ได้มีโอกาสได้บอกกล่าว แต่เรานั้นจะยอมเป็นผู้ที่เรียนรู้สัจธรรมของชีวิต ตามความเป็นจริงกัน ตามที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยน้องก็เสียสละมากทีเดียว เนื่องจากเกิดมาในแวดวงการใช้ชีวิตตั้งแต่สู่ การเป็นลูกและสู่การเป็นคุณพ่อ แล้วก็สู่การเป็นนักบริหารต่างๆมากมายในการใช้ชีวิตโลก แต่เนื่องจากสิ่งที่ได้พบได้เห็นได้สั่งสมไว้ แต่อดีตสู่ปัจจุบันนั้น ก็ได้มีโอกาสเป็นบุญวาสนาได้ยินได้ฟัง ว่าการที่จะเปิดกระแสธรรมออกมานั้น ก็ต้องแล้วแต่กาลเวลาที่เหมาะสม ก็ได้มีโอกาสที่ดีน้องได้มีโอกาส เขาเรียกว่าเมตตาผู้พูดเองในการที่ บอกกล่าวเรื่องราวของการกระทำเป็นส่วนตัว เป้าหมายก็ได้คุยกันเป็นเรื่องสองคนนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้เองบางอย่างเนี่ยไม่ได้พูดจากันเป็นสาธารณะ แต่ได้พูดจากันเป็นบุคคล ในการที่มุ่งมั่นสู่การไม่เวียนว่ายตายเกิดกัน เหล่านี้ผู้พูดเองได้ยินได้ฟังก็ซาบซึ้งใจ เรื่องของมีเจตนาในการที่ จะบำบัด สิ่งที่เกิดขึ้นในใจ ให้หมดไปณชาติปัจจุบันนี้ สิ่งเหล่านี้ถ้าเราได้มีการ ประพฤติปฏิบัติถามไถ่ตัวเราเองนั้น เราก็จะมีโอกาสเรียนรู้ การปล่อยวางหรือการทำลายจิตที่ยึดมั่นถือมั่น การที่พวกเรา เรียนรู้พระธรรมคำสอนกันมา ตั้งแต่อดีตสู่ปัจจุบัน ถ้าเรามีสติเห็นจิตเห็นกายเห็นเวทนาของตัวเราเองนั้น เราจะเห็นว่าการกระทบกระทั่งการใช้ชีวิต ในกระแสโลกในพุทธบริษัทสี่ ไม่ใช่หมายถึงเราจะใช้ความนึกคิดของเรา ไปทำความเข้าใจให้แตกฉาน เรื่องราวของการทำลายจิตที่ยึดมั่นถือมั่น จิตที่มีตัวมีตนเหล่านี้ ได้อย่างแน่นอน แต่สิ่งที่ทุกคนที่ฝักใฝ่ในพระธรรมคำสอนนั้นก็ได้มีโอกาส ที่จะเรียนรู้ศีลสมาธิปัญญา เพราะนั้นเมื่อเหตุของการที่เรียนศีลสมาธิปัญญา เราจะลงโทษตัวเองเท่านั้น เราจะไม่ลงโทษผู้อื่นเด็ดขาดเพราะว่า เนื่องจากว่าการที่เราแก้ไขจิตใจตัวเราเองนั้น เป็นสิ่งที่จะต้องรับแรงกระทบเพื่อจะตรวจสอบ กำลังใจตัวเองหรือจิตใจตัวเราเอง ว่าจิตใจตัวเองนั้นรู้สึกสังเวชใจหรือยังว่าการที่ ได้เกิดมาเป็นผู้หญิงผู้ชาย เป็น อะไรก็ตามที่เราทำหน้าที่ แล้วสิ่งที่กระทบต่างๆนั้นก่อเกิดให้จิตใจของเรา เศร้าหมองหรือไม่ ถ้าหากว่าจิตใจของเรามีความเศร้าหมองมีสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ แล้วเกิดปฏิฆะขึ้น เกิดความพึงพอใจขึ้นหรือเกิดราคะในใจ ทั้งสองส่วนอย่างนี้ถ้าหากว่าเรา สามารถมีกำลังใจหรือมีสติตรวจสอบตัวเราเองได้ ก็จะทำให้เราเข้าใจทันที ว่าสิ่งที่เราจะทำลายภพทำลายชาติทำลายการยึดมั่นถือมั่น เรื่องราวของการเวียนว่ายตายเกิดนั้น เราจะเข้าใจนะว่าสิ่งที่เป็นขั้นตอนของการ ละการยึดมั่นถือมั่นนั้น สิ่งที่เป็นเบื้องต้นเราก็จะเห็นว่า มี มีความจำเป็นมาก ที่พวกเราเนี่ยนะจะต้อง สร้างกิเลสคุณงามความดี เพื่อจะสร้างบารมีให้เกิดขึ้นถึงจิตถึงใจ เมื่อเราสามารถที่จะสร้างบารมีให้ถึงจิตถึงใจตัวเองได้ เราก็จะมีสติเกิดขึ้น มีพฤติกรรมทางกายที่ต้องทำหน้าที่ ของเรา ใช่ไหมเมื่อเหตุอย่างนี้เองผู้ผู้ใช้หัวข้อวันนี้ ว่าเรามาคนเดียว และเราก็ใช้ชีวิต อยู่ท่ามกลาง และในที่สุดนั้นเราก็ไปคนเดียว นะครับ ไปคนเดียวหมายถึง การที่เราเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวเตรียมจิตใจของเราที่จะพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นหน้าที่ ที่เรามีชีวิตอยู่ในกระแสโลก ดังกล่าวแบบนี้ ถ้าหากว่าเรามีการ เข้าใจแล้ว เราก็จะมีตัวสติสัมปชัญญะ นะครับ ที่จะสามารถ น้อมสิ่งที่ปรากฏทางกายของเรา แล้วก็ทางจิตใจของเราเนี่ย ว่าเราได้ละได้วางละการยึดมั่นถือมั่น สิ่งที่เป็นเรานั้นได้มากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราปรารถนาดีที่เราจะไม่อยากจะเวียนว่ายตายเกิดกันนั้น เราก็ถือว่าเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งที่มี ความเข้าใจแล้วก็มี เจตนาที่ดีแล้วก็เป็นบุญและวาสนาที่ได้ยินได้ฟัง น้องได้พูดจาให้ ผู้พูดมาระลึกนึกถึง สิ่งที่เป็นสัจธรรมของแต่ละบุคคล ผู้พูดได้ได้มีโอกาสนะฮะฟังแล้วก็น้อมเข้าไป ถึงจิตถึงใจเหมือนกันนะครับ ว่าสิ่งที่บุคคลทั้งหลายที่ใช้ชีวิตทางโลก ถ้าสั่งสมบุญกุศลและบารมีไว้ ก็จะเห็นว่าแยกแยะกิจกรรมที่ตัวเอง ได้ใช้ชีวิตในกระแสโลก ในมีการควบคุมมีการระมัดระวัง และตั้งแต่ต้นจนกระทั่ง สู่การละการยึดมั่นถือมั่นได้เนี่ยก็ถือว่า เป็นบุคคลที่สะอาดหมดจดนะตั้งแต่เริ่มต้นท่ามกลางแล้วก็สู่บั้นปลาย แต่ด้วยเหตุอย่างนี้ผู้พูดก็ได้น้อมนะตำนานและประวัติศาสตร์ นะครับเรื่องเหล่านี้เองเนี่ย เห็นครูบาอาจารย์หลายท่านก็ได้ใช้ชีวิต เริ่มต้นนั้นบกพร่องผิดพลาด แต่ก็ทำให้มีบุญและวาสนาเดิม ก็หวนกลับมาสู่การแก้ไขชีวิต แก้ไขจิตใจโดยการกระทำพัฒนาใจ ก็มากมายทีเดียวนะครับ อย่างตัวอย่างตำนานนะต้นตำนานเนี่ยพุทธกาลนี้ เราก็เห็นว่าองคุลิมาน ขนาดฆ่าคนเนี่ยเกือบพันเกือบพันคน เราก็จะเห็นว่า ก็ยังหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ เหล่านี้เองก็จะทำให้ เราได้น้อมดูว่าสิ่งที่เราผิดพลาดไปแล้ว ก็ไม่สามารถนะครับที่จะไปแก้ไขชะตากรรมวิบาก ต่างๆที่เราต้องเกี่ยวข้องเป็นชะตาชีวิตเป็นกรรมวิบากวิบาก ต้องมาเกี่ยวข้องซึ่งกันและกัน จะเป็นฝ่ายดีหรือฝ่ายร้ายก็ตาม ย่อมมีกรรมวิบากเกี่ยวข้องซึ่งกันและกันโดยตรง จึงมีโอกาสได้มาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน จะเป็นสามีจะเป็นภรรยาจะเป็นลูกเป็นหลาน เป็นลูกน้องบริวารหรือจะเป็นเจ้านาย หรือจะเป็นภูมิประเทศต่างๆที่เราต้องอาศัยต้องได้เกิดต้องได้อยู่ แล้วก็ประกอบอาชีพตามยุคสมัย เหล่านี้ก็ทำให้เราเองผู้พูดเองนี่ก็มีโอกาส ได้ยินได้ฟังก็ดีแล้วก็ทำให้น้อม พิจารณาสัจธรรม สิ่งที่เราจะพ้นทุกข์เราจะไม่กลับมาอีกนั้น เราก็ได้ยินได้ฟังมามากมาย แต่ผู้ผู้พูดเองตามประสบการณ์ก็จะแยกเป็นสองทางในการสร้างความเพียรหรือการสร้างกิเลสฝ่ายกุศล การที่เราสร้างกิเลสฝ่ายกุศลนั้น เป็นการมุ่งมั่น หรือเติมบุญเติมกุศลนะให้เต็มกำลัง เมื่อบุญกุศลที่เราสั่งสมไว้เต็มกำลังประกอบไปด้วยปัญญา ก็ประกอบไปด้วยการเรียนรู้ ทุกข์ของตัวเราเองนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าเราน้อมดูทุกข์ที่ตัวเราเอง ก็จะเห็นว่าเราก็จะประจักษ์ด้วยตัวเราเอง อย่างน้องได้พูดจาให้ผู้พูดได้ยินได้ฟังว่าการที่ได้มีการสละเลือดเนื้อ นะให้กับ สภากาชาดก็ดี ผู้พูดก็ได้มองดูว่าการเสียสละสิ่งที่เป็น เลือดเนื้อนั้นมีคุณประโยชน์ อันบริสุทธิ์ทีเดียวนะที่จะให้ เลือดเนื้อนั้นไปสู่สิ่งที่ก่อเกิดคุณ และมีชีวิตสืบทอดกันไป แล้วก็ยังไม่พอเท่าที่ดูหมายถึงว่า แยกแยะออกว่าเป็นมนุษย์เราจะต้องประกอบการหน้าที่ ทำหน้าที่ไปด้วยความบริสุทธิ์ใจ แล้วก็ไม่ได้ติดข้องหมองใจกับสิ่งที่มีผู้หนึ่งผู้ใด เกิดแรงปฏิฆะหรือแรง พูดจากล่าวร้ายกล่าวโทษต่างๆนานา อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นเยี่ยงอย่างที่ดีและก็เป็นตัวอย่างที่ดี ของนักฝึกฝนตัวเอง ซึ่งจริงๆแล้วผู้พูดเองก็ไม่ได้มีโอกาสได้พูดจากันนัก แต่ก็ถือว่าเป็นบุญและวาสนาร่วมกันที่ได้ยินได้ฟัง นะเป็นธรรมทาน อย่างหนึ่งทำให้ ได้ยินแล้วก็มีความ ปลื้มอกปลื้มใจ นะครับสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยมันบอกไม่ได้ด้วยวาจา แต่จะบอกได้ก็สิ่งที่เกิดขึ้นในใจของ แต่ละบุคคลนะครับ เพราะฉะนั้นผู้พูดเองเนี่ยก็ถือว่า อาการแก้ไขจิตใจนั้นสืบเนื่องมานานก็ตาม ก็ไม่ได้เปิดเผยนะครับหมู่คณะคนใกล้ชิด มากนักเนื่องจากว่าเราเนี่ยแก้ไขทุกข์ของเรา เหมือนกัน นะครับทุกข์ที่เกิดจากการปรุงแต่งต่างๆ ของเพื่อนมนุษย์เราหรือสังคมเรา นะครับสิ่งโน้นสิ่งนี้คาดหวัง เมื่อไม่สมหวังก็ปรุงแต่งต่างๆนานา แต่จริงๆแล้ว มนุษย์เราเนี่ยถ้าเข้าใจเรื่องบุญและวาสนา เรื่องชะตาชีวิตนั้น เราก็จะอ่อนตัวแล้วก็เกิดการยอมรับ ในกติกาชีวิตซึ่งกันและกัน นะครับ ผู้พูดเองได้เห็นว่ายิ่งแก่ตัว ก็จะมีภารกิจมากมาย นะมีคู่คนมีสังคม รุ่นผู้หลักผู้ใหญ่ก็มารุ่นเดียวกันและรุ่นหลังๆ ก็จะมีโอกาสนะบอกกล่าว มีกิจกรรมต่างๆก็จะชักชวนเชื้อเชิญกัน ให้ไปร่วมกิจกรรมต่างๆแต่สิ่งเหล่านี้เองจากที่ผู้พูดได้ดูแล้วก็ใช้ชีวิตณบั้นปลายชีวิตแบบนี้ ก็จะทำให้เห็นว่า ตอนที่เรามาเด็กๆนั้นเราก็มาตามลำพัง ใช้ชีวิตสันโดษนะครับตามลำพังเหมือนกัน แล้วก็ถึงบั้นปลายชีวิตก็จะคล้ายๆเหมือนเหมือนก่อนที่เราจะมา หรือมาเบื้องต้น ก็ใช้ชีวิตตามลำพังเหมือนกันเท่าที่ดูนะครับ หมายถึงว่าเราจะต้องวนเวียนประกอบความนึกคิดประกอบการกระทำของเรานะเพื่อจะแก้ไขเพื่อจะสร้างความปราณีต ให้จิตใจนั้น เข้าอกเข้าใจแล้วก็เรียนรู้เรื่องสติด้วยและเรียนรู้เรื่องจิตใจด้วย และก็พร้อมที่จะเคลื่อนไหวไปสู่การ เกี่ยวข้องในหน้าที่ แล้วก็ตรวจสอบจิตใจของตัวเราเองด้วย นี่แหละเป็นเหตุอย่างหนึ่งทำให้ผู้พูดได้มองดูว่า สิ่งที่อยู่เบื้องหลังของชีวิตการใช้ชีวิต พวกเราพุทธบริษัทสี่เนี่ยนะครับ ล้วนแล้วจะมีเครื่องเตือนตัวเองนะฮะ จะสั่งสมไว้เนี่ยให้ดูสิ่งที่เราได้ประกอบนะฮะ หน้าที่ต่างๆของชีวิต อะไรก็ตามที่เห็นการอ่อนน้อมสัมมาคารวะ เนี่ยจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยอ่อนน้อมมันมีทั้งภาพแสดง ทางกาย แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในใจด้วย ว่าการที่เรามีรูปแบบอ่อนน้อมนั้น ถึงจิตถึงใจเราหรือไม่ ถ้าหากว่าถึงจิตถึงใจเราเนี่ยเราก็จะสามารถ เข้าอกเข้าใจนะครับว่า สิ่งที่ เราก็ทำนั้นเข้าถึงเจตนาในใจของเรา และเราก็จะยอมรับความเป็นจริงว่า เกิดความพอใจเกิดความไม่พอใจ กับสิ่งที่บุคคลที่ได้พบได้เห็น ก็เป็นเรื่องปกติของกระแสโลกที่เกิดมาก็จะมีสิ่งนั้นคู่กัน สม่ำเสมอนะครับไม่มีหนึ่งเดียว ชีวิตมนุษย์เราเนี่ยก็มีหญิงมีชาย มีคนเด็กแล้วก็มีคนแก่ ใช่ไหมฮะมีคนใจดีแล้วก็มีคนใจร้าย มีสัมมาก็มีมิจฉาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็จะเห็นว่า เราต้องไต่ตองทบทวนพิจารณาชีวิต การใช้ชีวิตสังคมเนี่ยสร้างคุณงามความดีแล้ว เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านหรือไม่ ถ้าเราสร้างคุณงามความดีเนี่ยเราไม่สามารถจะตรวจสอบ เรื่องประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน เราก็ทำความดีไปเรื่อยขาดการพิจารณา ทุกๆเรื่องราวที่เรามีโอกาส ได้ใช้ชีวิต นั้นผู้พูดเองก็ได้มีโอกาสนะได้เห็นผู้หลักผู้ใหญ่พูดจากัน ทักทายกันด้วยจิตสำนึก ถ้ามีทั้งหน้าที่มีทั้งการน้อมยินดี มีทั้งการหลงกระแสโลก ก็ควบคู่กันไปนะตามสิ่งที่เรานั้นได้ปรากฏ นะซึ่งหน้าของเรานะครับ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เองเราก็เห็นว่าการที่เราได้มีโอกาส นะมีทายาทได้บวช ได้ทนุบำรุงนะตอบแทน หรือเชื่อมต่อพุทธศาสนาดังกล่าวอย่างนี้ ก็ถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่งถ้าหากว่าเรานั้น น้อมใจของเรานะครับ ถ้าเราน้อมใจของเราเนี่ยเราก็จะเขาเรียกว่า ใจก็เป็นกุศลในการน้อม เมื่อน้อมไปแล้วเราก็มีการเรียนรู้แล้วก็ตรวจสอบตัวเราเอง ว่าเรานั้นกำลังเจริญด้วย ทานและก็สร้างบุญบารมี หรือว่าเรานั้นข้ามพ้น จิตใจข้ามพ้นไปถึงตัว สมาธิปัญญา ตรงไหนแล้วหรือถึงขั้นตอนอะไรแล้ว แต่ถ้าถึงตรงไหนก็ตามเนี่ยนะครับเบื้องต้นเนี่ยรูปแบบทานศีล สมาธิเนี่ยก็ยังก็ทำกันในรูปปกตินะครับ ส่วนที่จะก้าวไปถึงมากน้อยนะฮะความปาณีต นะที่จะกระทำให้เป็นผลสำเร็จทางใจ มากน้อยแค่ไหน ก็แล้วแต่เหตุของแต่ละบุคคล ใช่ไหมสิ่งเหล่านี้เองผู้พูด ระลึกอยู่ในใจนะฮะ ไม่ได้ปรามาสผู้หนึ่งผู้ใดแต่ระลึกว่าการที่เราใช้ชีวิตเนี่ยโคจรแล้วก็สั่งสม คุณงามความดี มากน้อยมากน้อยแค่ไหนก็ตาม แต่กรรมวิบากของชีวิต ที่ติดตัวเรามาแต่อดีตสู่ปัจจุบันนั้น เราต้องชดใช้ชำระนั่นเองนะครับ เมื่อเราชดใช้ชำระก็จะเห็นความ เวทนาที่ขึ้นในการประกอบการครองเรือน การใช้ชีวิตในหน้าที่การงาน การใช้ชีวิตในความมีเมตตามีความรักและปรารถนาดีให้กัน สิ่งเหล่านี้ก็จะมีโอกาสเกิดแรงกระทบกระทั่งกันอยู่เป็นปกติ ตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นแล้วก็สู่ท่ามกลางแล้วก็สู่บั้นปลาย ไม่หมดไปนะครับก็มีอย่างนี้เรื่อยไปซึ่งเราก็เห็นกัน ซึ่งครูบาอาจารย์หลายท่านเนี่ยเราก็ได้เห็นได้ยิน ก็มีเอ่อ จะเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องใดจะเป็นฝ่ายร้ายฝ่ายดีก็ตามก็เห็นอยู่ โดนกล่าวร้ายกล่าวโทษโดน ปรุงแต่งต่างๆนานาเนี่ย ทำให้เห็นว่าขนาดท่าน เป็นพระคุณเจ้าเป็นภิกษุแล้ว ก็ยังใส่ร้ายท่านก็มากมายนะครับ ใช้กลอุบายต่างๆมากมายที่จะเล่นงาน ที่จะแทรกแซง ซึ่งเหล่านี้เองเนี่ยเราก็เห็นว่าซึ่งเป็นกรรมวิบากแล้ว ก็คือต้องชดใช้สิ่งที่เป็นภายนอก แต่สิ่งที่เป็นภายในจิตในใจนั้นถ้าผู้หนึ่งผู้ใดพุทธบริษัทสี่ ถ้าเข้าถึงการข้ามพ้น ไปสู่การไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดนั้น ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปทำลายจิตใจ ให้เกิดความเศร้าหมองเกิดความ ขุ่นมัว ให้เกิดขึ้นได้ นั่นหมายถึงว่า จะเห็นว่าสิ่งที่เป็นกรรมวิบากภายนอก ย่อมมีการชดใช้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในจิตในใจ ถ้าเราได้ทำการข้ามพ้น ก็ไม่สามารถจะให้เกิดขึ้นได้ เพราะเขาจะไม่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเองนะครับไม่ได้บังคับไม่ได้ตัดรอน ไม่ได้ไม่ได้เบี่ยงเบนนะฮะเพราะว่าตามประสบการณ์ ผู้พูดเองก็ได้ใช้ วิธีการติดตามสิ่งที่เกิดกระทบ มาเป็นสิบสิบปีเหมือนกันในการที่เรียนรู้ ว่าสิ่งที่เข้าไปผ่านทวารทั้งหมดเข้าไปถึงจิตใจเนี่ย มันมีสาเหตุของการเข้า เมื่อเข้าไปถึงแล้วจิตใจเราเกิดมากน้อย นะตอนนี้ผู้พูดใช้คำว่า ทุกข์เกิดที่จิตยึดมั่นถือมั่นสิ่งที่ได้เห็นได้ยินสัมผัส แล้วก็เข้าไปถึงจิตใจจิตใจเราก็จะเกิดความหวั่นไหวปรุงแต่ง เป็นความโกรธหรือเป็นความหงุดหงิดอะไรก็ตาม แต่ถ้าหากว่าเรานั้นเห็นกระแส เวทนาเข้าทุกทวารแล้ว ถึงจิตถึงใจเนี่ยใจไม่ก่อเกิดแปรปรวนไปสู่การปรุงแต่งได้ เรียกว่ามันก็หมดการเวียนว่ายเหมือนกันนะครับเท่าที่ ประสบการณ์ได้พบได้เจอนะครับ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้พวกเราพุทธบริษัทสี่เนี่ย เหตุคำว่าเรามาคนเดียวนะ เรามาตามลำพังเดียวดายเนี่ยนะแล้วเราก็กลับ เดียวดายเช่นเดียวกันหรือคนเดียวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจิตใครจิตมันการกระทำของผู้หนึ่งผู้ใด ใครทำใครก็ได้ใครไม่กระทำใครก็ไม่เจอนะครับ เหล่านี้เองเนี่ยก็ไม่ได้มีการทักท้วงหรือ หักเหประการใด แต่สิ่งที่เราได้เรียนรู้การแก้ไข จิตใจนั้น ก็มีแนวทางไว้นะครับให้เราได้ยินได้ฟังกันทั่วหน้า นะครับในพระธรรมคำสอนนั่นเอง นะครับการจะทำอย่างไร ให้จิตใจของเรานั้นอิสระ ใช่ไหมเมื่อใจอิสระเนี่ย กิจกรรมกระแสโลกกระแสสังคมเราก็ยังเป็นอยู่นะครับ ยังเกี่ยวข้องยังเป็นไปยังต้องโดนสิ่งที่ติทั้งชมทั้ง อะไรสารพัดประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะครับก็ยังเป็นไปตามปกติแต่สิ่งที่ไม่ปกตินั้น ก็หมายถึงจิตใจนั่นเองที่ มีการแก้ไขมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทำลายการยึดมั่นถือมั่น กันได้มากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่บุคคลนะครับ เพราะฉะนั้น ด้วยเหตุเวลาสมควร ก็ได้เล่าสู่กันฟังเบาๆนะครับว่า มาผู้เดียวแล้วก็ไปผู้เดียว ในหัวข้อนี้เป็นกำลังใจให้พวกเราพุทธบริษัทสี่ ทุกท่านทุกคนได้ยินได้ฟังกันเป็นแนวนะครับ ก็สมควรนอบน้อมบุญ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์นะครับ และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวง มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสีนั้นจงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภาษีสวัสดีครับ